สวัสดีครับพบกันอีกครั้งนะครับกับผม Bob - ลุยเดี่ยวนะครับกับลองรีวิว EP นี้นะครับผมจะมารีวิวไฟฉายติดปืน Olight Valkyrie PL2 ครับผม ครับสำหรับไฟฉายติดปืนกระบอกนี้นะครับของ Olight นะครับผมยืมมาจากพี่อ้วน Fat Boar Tactical นะครับเอามาทำรีวิวนะฮะซึ่งจริงๆแล้วพี่อ้วนเนี่ยเขาเคยทำ อยู่ในลองดู Survival ไปเมื่อ EP ก่อนนั้นนะครับเกี่ยวกับการ ประโยชน์ของไฟฉายติดปืนครับผมซึ่งวันนี้ผมก็เลยขอยืมเอามาทำรีวิวนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวมาแกะกล่องดูข้างในกันเลยนะครับว่าเจ้าหน้าตาไฟฉายติดปืนตัวนี้นะครับหน้าตาเป็นยังไงครับผม นี่นะครับ นี่นะครับหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ถือว่าเนื้องานเนี่ยออกมาสวยเลยนะครับสำหรับไฟฉายกระบอกนี้นะครับ ครับสำหรับเจ้าไฟฉายติดปืน Olight PL2 เนี่ยนะครับตามสเปคของมันเลยนะก็คือทำมาจาก หลอดครีนะครับ XHP 35 High นะครับมีอายุหลอดประมาณ 50,000 ชั่วโมงนะครับ ซึ่งสำหรับไฟฉายยี่ห้อที่มีมาตรฐานแบบนี้นะครับเรื่องของอายุหลอดเนี่ยก็คือไม่ต้องกังขาเลยนะครับมั่นใจได้เลยว่ามาตรฐานเนี่ยตามนั้นหรือไม่ก็ใกล้เคียงครับผม ตัวนี้เนี่ยจะมีความสว่าง 1,200 ลูเมนส์นะครับ สามารถใช้งานได้ประมาณ 70 นาทีนะครับด้วยแบตเตอรี่ CR123 3.0V ครับผมที่เขาทดสอบมาให้นะครับ 1,600 มิลลิแอมป์นะฮะ มันจะมี 2 โหมดด้วยกันนะครับสำหรับไฟฉายกระบอกนี้เอาไว้เดี๋ยวตอนที่ผมติดปืนเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวผม test ให้ดูนะครับว่ามีโหมดอะไรบ้างนะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาแกะดูรังถ่านกันนะครับ นี่นะครับบริเวณด้านท้ายไฟฉายเนี่ยนะครับจะมีเขียนบอกตรงนี้ครับว่าพูนะครับหรือว่าดึงลงมาเลยนะครับ นี่นะครับ ก็ จะประกอบไปด้วยถ่าน CR123 2 ก้อนนะครับ นี่นะครับ บริเวณฝั่งขวานะครับก็จะเอา ขั้วบวกขึ้นนะครับแล้วก็ บริเวณฝั่งซ้ายก็จะเอา ขั้วลบขึ้นครับผม ปิดกลับเข้าไปอย่างนี้นะครับแล้วก็ ล็อกที่ก้นอย่างนี้เลยครับผมเรียบร้อยแล้วครับ นี่นะครับ สวิตช์จะอยู่ตรงนี้นะครับ สองฝั่งเลยใช้ฝั่งไหนก็ได้นะครับ นี่นะครับฝั่งไหนก็ได้นะฮะ กดเปิด1ครั้งนะครับ กดปิดอีก1ครั้งครับผม ฝั่งนี้ก็ได้นะฮะ หรือว่าจะเปิดขวานะครับแล้วก็ปิดทางซ้ายก็ได้ครับผม แล้วก็อีกโหมดหนึ่งของมันเลยก็คือโหมด Tactical นะครับ วิธีการกดก็คือ กดสวิตช์2ปุ่มนี้พร้อมกันนะครับลักษณะนี้ครับผม นี่นะครับ โหมดนี้เนี่ยมันจะเอาไว้ทำลายการมองเห็นของศัตรูนะครับมันจะทำให้เกิด อาการตาพร่ามัวครับผม เวลาปิดก็กดปุ่มใดปุ่มหนึ่งนะครับ เวลาเปิดกด2สวิตช์พร้อมกันอย่างนี้นะครับ ปิดครับผม รู้สึกเหมือนว่าไฟฉายกระบอกนี้เนี่ยมันจะล็อกมาให้ที่ 1,200 ลูเมนส์เลยนะครับก็คือไม่สามารถปรับไฟอ่อนแก่ได้นะครับ แต่จะมีมาให้2โหมดแบบนี้ครับผมก็คือเป็นตายตัวไปเลยนะฮะ ดูเนื้องานกันชัดๆนะครับ ผมว่าสวยเลยแหละนะครับ ราคาซื้อขายก็อยู่ที่ประมาณ 3,000 กว่าบาทนะครับถ้าผมดูมาไม่ผิดนะครับใน Shopee นะฮะ ครับก็ตามสเปคนะครับ ตัวนี้จะให้แสงพุ่งไกล 235 เมตรนะครับตัวกระจกโค้ดเนี่ย ใสพิเศษนะครับแล้วก็มีความทนทานมากๆนะครับเนี่ยมีน้ำหนัก 80 กรัมนะครับ มาตรฐานกันน้ำ IPX6 นะครับ โอเคครับเดี๋ยวทีนี้ลองเอามาติดปืนดูกันเลยดีกว่านะครับ ครับสำหรับไฟฉายกระบอกนี้นะครับมันจะมาพร้อมกับ ตัวปลดเร็วนะครับใส่เร็วปลดเร็วนะครับติดเข้ากับรางปืนตรงนี้ครับผมเขาเรียกว่า quick release อะไรสักอย่าง quick release attachment หรืออะไรประมาณนี้นะครับ ไม่มั่นใจนะครับ นะครับเอาเป็นว่ามันคือตัวปลดเร็วก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวติดให้ดูกันเลยดีกว่านะครับว่ามันติดยังไงนะฮะครับ ประกบเข้าไปอย่างนี้เลยนะฮะ ให้บริเวณไฟฉายเนี่ยชิดเข้ากับ นี่นะครับโกรงไกตรงนี้เลยแล้วก็ล็อกครับผม เรียบร้อยครับแน่นหนา กระชับมั่นคงนะฮะ นี่นะครับ ติดแล้วแหมปืนของเราเนี่ยดูหล่อขึ้นมาทันทีเลยครับผม เวลาจะใช้ก็ง่ายมากนะครับสมมุติว่ามีผู้ร้ายนะครับบุกเข้ามาในบ้านนะสมมตินะครับ หรือว่าถ้าอยากจะให้มันเขาเรียกว่าทำลายสายตาศัตรูเนาะ สมมุตินะครับสมมุติว่ากำลังจะใช้งานมันอยู่นะครับ นี่นะครับมันจะอยู่ในตำแหน่งที่พอเหมาะพอเจาะเลยนะครับเนี่ย แต่ว่าก็คงต้องถ้าเกิดสมมติว่าซื้อมาใช้จริงๆนะครับก็คงต้องหาซองนะฮะที่มันใช้คู่กันกับไฟฉายกระบอกนี้มาด้วยนะครับจะได้ใส่เข้าไปให้มันพอดีครับผมซึ่งซองเดิมผมเนี่ย Safariland มันก็ใส่เข้าไปไม่ได้นะครับ โอเค ถือว่างานดีเลยนะครับสำหรับไฟฉายติดปืนกระบอกนี้นะครับ Olight PL2 ครับผม ติดง่ายนะครับ ใช้งานง่ายมากๆเลยนะครับเนี่ย สำหรับเจ้าไฟฉายติดปืน Olight กระบอกนี้นะครับเท่าที่ผมเช็คดูในเว็บของเขานะเว็บ Olight นะครับ เหมือนมันจะ discontinue ไปแล้วนะครับก็คือมันไม่ผลิตแล้วนะครับก็อาจจะมี generation อื่นๆผลิตออกมานะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่สนใจอยากจะได้ไฟฉายรุ่นนี้นะครับติดปืนกระบอกนี้มาไว้ใช้งานก็ลอง search หาดูใน Shopee ก็ได้ครับผมเหมือนจะยังเหลืออยู่นะครับ ถ้ายังไงก็รีบเลยนะครับเพราะว่าเขา discontinue ไปแล้วนะครับ ครับสุดท้ายนี้นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับพี่อ้วน Fat Boar Tactical นะครับที่ให้ยืมไฟฉายติดปืนดีๆกระบอกนี้มาให้ผมทำรีวิวนะครับ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามรับชมกับผมไว้พบกันใหม่ผม Bob - ลุยเดี่ยวได้ใน EP ต่อไปนะครับสวัสดีครับ ไฟฉายติดปืน Olight PL2 นะครับ